แสดงว่าสิงโตอยู่ตรงนี้จริง Have fun. อะไรอะไร เออเออเอาสิ เอาสิ
ใกล้จะตกแล้วเราจะได้เห็นช็อตเด็ดแบบว่าสัตว์ล่ากันนะ
เออ เออ คนลุกแปลกๆปะมันจะไม่เจอ Please, please.
แรงนะ
Funny, funny.
Hello.
Hello, Jambo. Are you good?
Jumbo.
<laughs>
Yeah.
Hakuna Matata. Welcome to our shop from Kenya.
Okay.
This is free. Oh. <laughs>
Again, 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 again.
No, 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 no.
ตอนนี้เรากำลังมาซื้อของฝากนะคะทุกคน
Is that a camera?
Yeah.
Very small.
Thank you.
Oh my goodness. That's, oh, <laughs> hello. What do you call that? It's a mobile? Mobile.
Camera, camera, camera.
Oh, camera. Ah.
No, not it's that one.
Oh, you got a little.
Hello.
Oh, hello.
<laughs> Hello. <laughs> ไม่บอกราคาทุกคน บอกให้เราซื้อไปก่อน แบบหยิบไปก่อน แล้วก็ เดี๋ยวบอกราคาอีกที เอียง ก็จะเป็นพวกของเล่นอย่างเงี้ย แต่ว่า เราอยากได้ที่มันดูแล้วบ่งบอกว่าเป็นเคนยา อันนี้มันเหมือนแบบซื้อมาจากสวนสัตว์เฉยๆ ไม่เป็นไรค่ะ อะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นล่ะ ไม้จิ้มฟันนะคะ จริงๆรองเท้าเนี่ย รองเท้าเนี่ยน่ารักนะ จริงๆแล้ว รองเท้าเก๋นะ พวงกุญแจ ผ้า เอออันนี้น่าสนใจ เป็นพิน
ไอ้ถ้ามันหยิบใหม่
เอ้ยหัวแรดอันนี้ก็น่ารัก
หยิบอันไหนดีล่ะ อันนี้ละกัน
นี่ไง signature ของเคน
สิงโตแกะสลัก ตอนนี้นะคะเรามาแวะซื้อของฝาก แล้วก็เราก็มาที่ร้านกาแฟที่เขาอยู่ข้างในนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแต่ละคนที่ได้ชิมกาแฟที่ประเทศเคนยานะคะ ที่ขึ้นชื่อว่ากาแฟดีที่สุดในโลกนะคะว่าเป็นยังไง
ใครก่อนใครก่อน
อ่ะเป็นไงบ้างคะ
ยกล้อชัด
ยกล้อชัดๆ Yeah thank you
สนับสนุนโดย
สนับสนุน
สนับสนุนโดยน้ำบ้า
น้ำหวานเป็นไงบ้างคะกาแฟเคนยาที่เขาว่าดี
เออตรงๆวะ
เออตรงๆมาเรียวๆตรงๆ
ประมาณว่า drip น้ำน้ำสามน้ำสี่
อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่ะลองชิมไหนลองชิม
ชิมกันหมดแล้วเนี่ย
ร้อนนะ
ร้อนนะ
เรากินกาแฟแก้วเดียวชิมรอบวงแล้วเนี่ย
อุ้ยแว่น
น้ำเปล่าอ่ะ ไม่มีรสชาติเลยอะหาไม่เจอเลยนะ
ดูเขามอง
More.
อ่า
And then we will buy some coffee, I think, maybe.
Coffee.
Half an hour.
อ๋อโอเค
Coffee beans.
Yeah yeah yeah
ร้อยยี่สิบหกบาท
เย้ของฝาก
หนึ่งร้อยสองร้อย
I hope, I hope.
Yeah.
I don't know.
แล้วไปดูสัตว์ตอนไหนอะ
ฮะ
ไปดูสัตว์ตอนไหน
ตังค์ใช้
And then, and then we'll go to the
เออ อ๋อ แล้ว and then go to safari
อ๋อโอเค
ก็คือเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกันต่อด้วย แต่กาแฟพอรสชาติเป็นอย่างนี้แล้วไม่กล้าซื้อเลย
แม่หนูว่าจะเป็นที่นี่
ถ้าเป็นกาแฟสดอะ อาจารย์ซิมจะ serving ใช่อาจารย์ไหม
โอป้า
โอ้บอกว่า not too sweet ก็คือ ไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะ หวานด้วย อยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้ shopping mall ไม่รู้อ่ะ
So if you want, there may be some more cheaper souvenirs here, maybe not.
อ่า
But they want us back here at four.
อ่าฮะ
Back at the van, four o'clock.
อ่ะ four o'clock โอเคสี่โมงสี่โมงสามสิบนาที go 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 แล้วไปหากาแฟของฝากกันนะคะ เออ แล้วเราก็มาเดินผ่านร้านเขาเฉยเลยนะไปค่ะทุกคน ก่อนอื่นหาที่ทิ้งแก้วนี้ก่อน
ทิ้งเลยเหรอ
แล้วไอซ์พี่ให้ชิมอ่ะ ชิมเป็นคอนเทนต์ให้พี่หน่อย
ชิมเป็นคอนเทนต์
เออ
มันยังร้อนอยู่วะ
ร้อน แต่ว่าไม่ได้ร้อนจีอ่ะตามมาตามมา
พี่ถึงสั่งน้ำเปล่าเหรอ
สั่งอะไร
อันนี้อะไรเนี่ย
ช็อกโกแลตร้อน ไม่หวานเกินไป not too sweet
อืม
ออกมาเป็นอะไรอะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า เห็นไหมของแท้
ลืมใส่ผงช็อกโกแลตใส่แต่น้
ตามนั่นแหละทุกคนหาที่ทิ้งก่อน เป็นภายในห้างนะคะ มีบาทา แล้วก็อะไร
ำว้าวมันเหมือนไอ้นี่เลย นิมมานอะที่ที่เชียงใหม่อะ
เออ แล้วสองร้อยอุ้ยถือว่าถูกนะ ประมาณห้าสิบกว่าบาท มีอะไรแปลกกว่าที่ไทย อุ้ยดูดิเขาเป็นรวมน้ำอ่ะ เป็นการรวมน้ำเอออุ้ยดู ตายละตายละร้อยห้าสิบอุ้ยอันนี้แพงกว่า อ่า แต่อันเนี้ยเหมือนถูกนะ อันเนี้ยไม่ถึงร้อยนะ แต่มีอันนี้อ่ะที่ไทยไม่มีปะหรอ
มีแต่มี character น้อย
หรอ เราได้ของฝากแล้วนะคะ นั่นก็คือกาแฟซึ่งไม่รู้ว่า work ไหม <laughs> สุ่มเอา เดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่าจ่ายด้วยอะไรได้บ้าง ได้กาแฟกาแฟแล้วก็กาแฟ <laughs> ไม่รู้
เท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่
ไม่รู้จะเปิงไหม หมดไปสี่พันกว่าชิลลิง ประมาณ ไม่ถึงพัน
ว้าว ต่อไปเราจะไปที่ไหนต่อ
ไปซาฟารีค่ะ แล้วเจอกันที่ซาฟารีไปกันต่อ
โอเค
แล้วเราก็ไปถ่ายเขาถ่ายกันเฉยเลยนะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะ ที่ไหนคะ
ไนโรบี National Park Main Gate
เย้
อ่านอยู่อ่านอยู่
ซึ่งพอเรามาถึงเราก็มีแต่อะไรคะ มีแต่เด็กน้อยมาทัศนศึกษา
เราเป็นป้าแก่คนนึงเราเป็นป้าแก่แล้ว
Jambo. You are not responding why?
ปากกาย
Thank you.
อุ้ยรู้
Jambo. You come please.
I will go like
Assalamu alaikum.
Yeah.
I'm here from Mongolia.
Yeah.
To watch you. Remember me.
Yeah.
สวัสดีครับวันนี้สนุกมาก
น้องไอายเมื่อไหร่เราจะได้ไปสักที
อ่อมแล้วนะ
หัวหัวไม่เป็นทรงแล้วนะ
อุ้ยหนูเห็นควายอ่ะ
Here we go.
เออ
เห็นแล้วนะ
อ๋อทุกคนคือเขาบอกว่าถ้าเรามาถึงเคนยาเราต้องหาสัตว์ให้ได้
ห้า
ห้าห้าชนิดแล้วมีอะไรบ้างนะที่เราต้องต้องเห็น
ห้าชนิด มีไม่แน่ใจว่าสิงโตหรือเปล่า
เออสิงโต
ควายป่า
ควาย
ไม่รู้ควายพูดถูกหรือเปล่า
เออ
ช้างแอฟริกา
อ่า
แล้วก็
ช้างแอฟริกาแรดแล้วก็
แรด แล้วก็อีกอย่างนะ
สวัสดีครับ
เออ <laughs> แล้วก็ ยีราฟหรือเปล่า
Jambo.
ยีราฟเหรอไม่แน่ใจ
เออ ไม่แน่ใจ มั่วมากเลย
ช้าง ควาย แรด สิงโต เสือดาว แล้วเราก็เจอเด็กอีกแล้ว
Hey, bye bye.
นี่คือสภาพของพวกเรานะคะ ถ้าทุกคนดูไม่ชัด เราอยู่ในรถแล้วก็มีประทุน เปิดประทุนขึ้นมา
แต่เราไม่ได้ยืนตรงนะตอนเนี้ย
ใช่แต่ว่าเรายืนเอียงอยู่อย่างนี้นะคะ
คือนี่ใช้ skill การเป็นนางรำใช่ไหมนี่ใช้
อันนี้ <laughs>
skill การเป็น
นางเลย
นาง
นางนอน
นางนอนค่ะ
You are, you are too short. <laughs> Please make sure uh, you hold it tight.
Yeah.
Don't fall down.
Yes.
Yeah.
Okay. Okay. Don't worry.
Don't hit your head again.
<laughs>
Wow, you see the
Can you take a picture? Can you take it? Can you take it? Wow.
อันนี้ตัวที่หนึ่งน้องคือกวางที่มองเราแบบงงๆ น้องทำท่าแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนมองไม่เห็น <laughs> อย่างนี้
อย่างเงี้ยเลยค่ะ
<laughs> เดะเลยหุยสวยซาฟารีที่แบบซาฟารีของแท้ทุกคน
ของแท
ไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในแบบ
้
กรงขังอ่ะ ก็คือมาซาฟารีแบบที่แท้
ที่แท้
ดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ
คือเป็นป่าจริงๆอ่ะ
หวังว่าเราจะได้เจอห้าสัตว์ในตำนานเคนยา ไม่ใช่ในตำนาน เรียกว่าถ้ามาถึงแล้วต้องได้เจอ
ค่ะ ต้องเจอใช่
Crocodile ค่ะทุกคนจระเข้ตัวเบ้อเริ่มเลย โอโม ว้าวแล้วเราก็ได้เจอห้าสัตว์ในตำนาน ว้าวสภาพเมื่อ ยี่สิบ นาทีก่อนกับตอนนี้ค่ะ ไม่ไหวแล้ว
ใครบอกว่าการดูซาฟารีแบบชิลมากแบบจะได้ภาพสวยๆหมายถึงว่าภาพเราสวยไม่มีค่ะ
เออ ไม่ ให้ดูความโยกให้ดูความโยกให้ดูความโยก
ความโยก เหมือนเรานั่งเล่นเกมอันเนี้ยขับรถอะ
หัวตลกมากเลยผมตลกมาก
อ๋อไหนเลยเอามาสิเอามาสิ
แล้วมาจีบบอบอ มันต้องไปแบบ งานสิเพนยา
ร้องผิดด้วยนะ
ไหนชี้ให้ดูหน่อยอยู่ตรงไหนนะ
ที่เป็นเหมือน
น้องนอนอยู่
เหมือนเหมือนผ้าคีริ้ว
เห็นไหมทุกคนเนี่ย ที่เรายมมากเลยนะก็ เราก็ได้มา กินข้าวกัน คือ สถานการณ์การเดินทางที่เคนยานี่มันแบบเหน็ดเหนื่อยสุดๆอะ ดูจ้ะ Thank you thank you สาวเรามาทำอะไรกันคะ
เรามา hiking ค่ะ
Hiking คือมาเดินนะคะ
ปีนค่ะ ปีนดอย
เดินป่า เออ ปีนดอยเดินนะคะ พร้อมมากใจพร้อมกายพร้อม พร้อมกลับนะคะ
Got an hour to get back before the sun gets dark.
ไม่ใช่
Yeah.
โอเค
So we're encouraging you to walk fast. <laughs>
ขายดอกไม้
How much How much
ฮะ
How much
five hundred
five hundred Can you discount
อ่า ten บาท
Discount ten baht ten baht Okay okay thank you Asanta
อาซันตา
Asanta
สวัสดีครับขณะนี้เรากำลังเดินทางไปที่ภูเขา อ่าอะไรนะ
มะกอกเทศ
มาเกาะตุ้ยเอ้ยไม่ใช่นะครับมาเกาะเทศนะครับโอ้โหขณะนี้ เราก็เดินกันเป็นฝูงนะครับนะครับ นะ และใกล้ๆนี้ก็มีฝูงไฮยีน่านะครับนะครับนะในบริเวณแถวนี้แหละครับนะพี่น้อง นะครับหิว นะครับมีคนหิวนะครับ
I'm hungry.
hungry เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็น angry แล้ว โอ้โหพี่น้องครับ ดูสิครับโอ้โหพี่น้องดูผม
กดกดไปทางนู้นได้กดไปทางนู้นได้พี่น้องครับ
อันนี้ record อยู่เหรอ
ใช่ record อยู่นี่ข้างหน้า
โอ้โห <laughs> ขอสัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
Happy ค่ะ
happy นะครับ
เพราะว่าปกติก็เดินบ่อย
โอ้โห ดีมากเลยครับ
เลิกงานเขาไปออกกำลังกายต่อทุกวัน
ใช่ใช่
โอ้เก่งมากเลยครับ โอ้โห เอากล้องกลับมาข้างในยังไงครับ
นี่นี่ค่ะนี่
โอเค โอ้คุณน้องคนนั้นล่ะเป็นยังไงครับ
ดีค่ะ ปกติหนูก็ออกกำลังกายทุกวันเลย
โอเคดี
หนูเดินไปทำงานที่ออฟฟิศนะ
ว้าว
จาก
very good
เดี๋ยวเราจะมาหายีราฟกันนะคะ เราจะเดินไปแล้วก็จะหายีราฟไป
โอเค ได้นะครับ
แต่ถ้าอยากจะฮิปโปโปนั้น
อยู่ตรงนี้เอง
เล่นเองเจ็บน้อยกว่า
ที่นี่ยีราฟสีอะไรครับเนี่ย
จริงจริงแล้วเรามีทางเลือกได้นะคะ ว่าเราจะ sleeping หรือว่าเราจะมาเดินนะคะ แต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้มาเหยียบดินที่เคนยา เพราะฉะนั้น
อย่าให้เสีย
เราไปนอนก็ได้ที่จริง เนี่ย พอเห็นอะไรเรารู้สึกคล้ายๆอะไรรู้ไหม บ้านแม่ที่อำนาจเจริญ
อ๋อ นะครับ
แต่ถ้าเราได้เจอยีราฟมันจะฮิวใจอะทุกคนมันจะแบบใช่เนี่ยมาถึงแล้ว แต่ก็ไม่รู้สินะ เจอไฮยีน่าเหรอคะ เออ แต่แถวนี้เขาบอกว่าตอนดึกๆอ่ะอาจจะบังเอิญมีไฮยีน่าออกมาได้นะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ
โอเคค่ะ เรากำลังจะ
ทำเองหรือเปล่า
เดินสูงขึ้นไปแล้ว
เต็มเลย
ถอดเสื้อค่ะทุกคนเพราะว่าร้อน
ลิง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 
แต่ว่าจริงๆอากาศเขาเย็น
นู่นหนึ่ง
ไหนคะ
เต็มเลยข้างใน
อ๋อ มีลิงอ่ะทุกคน
ข้างในอยู่ข้างในเต็มเลย
เหมือนลิงลพบุรีแหละ
ตัวเล็กตัวน้อย
<laughs> เป็นลิง ลิงที่นี่เขาจะหน้าดำๆนะคะทุกคน
ลูกครูอันนี้นะครับ เป็นโรงเรียนมัธยม
ต้นไม้เขาจะเป็นอย่างเงี้ยเยอะ แล้วก็จะมีรังนก
ดึกดำบรรพ์นะครับ
น่ารักน่ารัก โอ้ my god เหนื่อย
June
อ๋อ
twenty-one.
แล้วฉันต้อง น้องแฝดนะคะ ภาระหมายเลขหนึ่ง ได้กำเนิดขึ้นแล้ว
ตีสอง ตีสองมาซะด้วย
โอ้
เราเดินมาถึงแล้ว
ที่ไหนครับ
ล้อเล่น ที่นี่มันคือที่ไหนอะคะ
ยังไม่รู้เลย
เราเขาเลือกให้เราเลือกได้ระหว่างทางง่ายกับทางยาก
ภูเขาลูเคนยา เขาบอกทางนี้จะจะง่าย
ไหนๆเราก็ทางยาก ไป ลุยค่ะ
ลุยเลย
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ จริงๆมันเดินไม่ยากมากนะคะทุกคนมันก็เป็นเหมือนกับโขดหินภูเขา ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่ว่า มันก็สูงขึ้นมามองเห็นเมืองข้างล่าง เราเดินกันมาประมาณ จริงๆไม่นานนะคะ ประมาณ ยี่สิบนาที ยี่สิบห้านาทีประมาณนี้ เราก็จะเดินขึ้นไปบนนั้น เราเดินลงมาจากตรงนั้น เย้ เรามาถึงภูเขากันแล้ว ไปกันต่อ ไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เราเดินไปเรื่อยๆ เราไม่เมื่อย เราไม่ <laughs> จบจากคนละโรงเรียนก็อย่างนี้แหละ ใช่ สวยมาก อันระวัง ได้สิ ได้อยู่แล้ว ชูชูมือขึ้น ชูมือ หมุนหมุน
เมื่อได้มอง เสียงได้ไหม
ได้
โดเรมีฟาโซลาทีโด เมื่อได้มอง เมื่อได้มอง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาลงมาหน่อย
เอาคีย์ไหนคะ
ปรับคีย์กัน
เมื่อได้มอง อ่า โอเค สามสี่ เมื่อได้มอ
เมื่อได้มองแสงทองที่ส่องสวยงาม
งแสงทอง
มีภูเขา พื้นดินมีดอกไม้งาม มีต้นไม้ร่มเย็น มีทะเลลำธาร มีท้องฟ้าที่ยังสด สวยงาม
พระ
โอเค เธอของเรายิ่งใหญ่
เก
เกิ
ิ
นอธิบายเข้าใจ
น สร้าง
สร้างบันดาลทุกสิ่ง เป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือ
อาจารย์
โหเหมาะกับบรรยากาศมากเลยเพลงเนี้ย เราใช้เวลาอยู่บนนี้กันนะคะ ประมาณเกือบชั่วโมง รู้สึกดีมากเลยทุกคน เป็นไงมิเกล สวยเนาะ ถ่ายสวย รูปสวยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินทุกคน เห็นไหมคะ สวยมากเลย เป็นกรุ๊ปสุดท้ายที่กำลังเดินกลับกันนะคะ ทั้งที่เราหิวข้าวกันมากแต่ว่า บรรยากาศมันดีมากทุกคนที่เรายืนอยู่ตรงนั้น น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปลิบปลิบตึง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 น้องอายุสามหุย อายุเรานี่หว่า เห็นที่นี่นะอากาศดีนะคะ หมายถึงเย็นแต่ว่า ฝุ่นเยอะทุกคนแบบ คุกฝุ่นรู้สึกคุกฝุ่นนะคะ แล้วก็คนที่นี่เขาเดินกันเก่งมาก เพราะว่า ด้วยความที่คิดว่ารายได้เขาน่าจะไม่ได้เยอะอะแล้วก็ การเดินบางคนเขาก็เดินแบบเพื่อ รอคนมาจ้างงานด้วยหรืออะไรเงี้ย โอเค เรากำลังพาเดินกลับที่พักแล้วค่ะ ที่ที่เราอยู่น่าจะเป็นแบบเรียกว่าอำเภอเคนยาหรืออะไร something เออทุกคนเรามาเคนยาเราแทบไม่เจอหมาเลยนะ แบบเข้าไปในเมืองก็แทบไม่เห็นหมาจรอะมีน้อยมากเนี่ยที่เนี่ยเพิ่งเห็นแบบตัวที่สองเองเดี๋ยวให้ดู ดูมันมอง แล้วหมาที่เนี่ยตัวใหญ่นะ แล้วก็เป็นหมาสีน้ำตาลทั้งนั้นเลยแปลกมากเลย ที่เจอมาประมาณแบบสี่ตัวตอนนี้ก็คือสีน้ำตาลหมดเลยแบบเมื่อกี้เขาก็ชอบเดินกันอย่างนี้นะคะทุกคน เนี่ยเห็นปะกำลังเดินใกล้ถึงที่พักแล้วค่ะ
เหนื่อยมากไหมคะพี่หนึ่ง
นิดหน่อยค่ะ
ออกกำลังกายบ่อยก็งี้อ่ะ
ไม่อะไม่ใช่ อันนี้เป็นมอไซค์บ้านเขาทุกคน สีเขียวๆเห็นไหม เขาจะใส่แบบเสื้อวินของเราจะเป็นสีส้มใช่ปะ
ใช่
เออ ของบ้านเขาเป็นสีเขียวสะท้อนแสงเลยแบบสะท้อนแสง Hi Thailand yeah Say hi. Hi. Cutie family. Yeah. Yeah.